นายสมพลรัตน์อาจชาวบ้านหนองย่าม้าตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้สื่อข่าวไปชมสวนเกษตรผสมผสานควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเพื่อเอื้อประโยชน์ในการทำเกษตรใช้มูลในการบำรุงพืชผักและพืชอื่นๆในสวนโดยเน้นการทำเกษตรปลอดจากสารเคมีเพื่อจะได้มีอาหารที่ปลอดภัยรับประทานในครอบครัวและก็ดีต่อสุขภาพ โดยนายสมพลรัตน์อาจชาวบ้านหนองย่าม้าตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามบอกว่าพื้นที่ที่ตนเองทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานเดิมใช้สำหรับการทำไร่มันไร่อ้อยจำนวน สิบสอง ไร่ซึ่งสาเหตุที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนมาปลูกพืชอย่างอื่นควบคู่กันไปกับการทำนาปลูกอ้อยปลูกมันเนื่องจากอยากจะสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงรองรับวัยอายุที่มากขึ้นพร้อมกับมีการขุดสระน้ำไว้กักเก็บน้ำเลี้ยงปลาส่วนพื้นที่โคกก็มีการเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวไว้กินทำสวนแตงโมปลูกมะขามเทศปลูกหญ้าจากเริ่มแรกปลูกวันละเล็กวันละน้อย สองถึงสาม ต้นมาอย่างต่อเนื่องผ่านมากว่า สิบเอ็ด ปีแล้วภายในสวนแห่งนี้เริ่มมีผลผลิตมีไม้ผลไม้ยืนต้นที่หลากหลายและกำลังให้ผลผลิตที่ดีและเมื่อพื้นที่เริ่มอุดมสมบูรณ์ผลพลอยได้ตามมาก็คือมีของป่าเช่นไข่มดแดงเห็ดป่าเกิดขึ้นให้ได้รับประทานตามฤดูกาลโดยนายสมพลรัตน์อาจบอกต่อไปอีกว่าภายหลังจากที่ตนเองทำสวนเกษตรผสมผสานหลากหลายอย่างทำให้ทุกวันนี้มีพืชผักปลอดภัยไว้รับประทานในครัวเรือนลดรายจ่ายในครอบครัวได้ในระดับหนึ่งและผลผลิตบางอย่างมีจำนวนมากเช่นผักหวานมะขามเทศก็นำผลผลิตออกไปจำหน่ายด้วยเพื่อให้มีรายได้เสริมทำให้ตนเองรู้สึกมีความสุขที่เห็นผลผลิตที่ตนเองปลูกนั้นเจริญงอกงามมีพืชผักผลไม้ที่เพียงพอรับประทานในครัวเรือนและแบ่งปันญาติๆด้วยสำหรับนายสมพลถือเป็นเกษตรกรในเครือข่ายโครงการวิจัยของสำนักงานวิจัยแห่งชาติและสมาคมสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนครับ
ก็เริ่มจากปลูกครับ
ครับ
หาต้นไม้มาปลูก
ครับ
ปลูกไปปลูกมาปลูกก็เลยว่าเอ้า เขาก็จะปลูกแต่ให้แต่มันแต่อ้อยเขาก็สิอยู่คือเก่าตัวใหญ่แต่นี่ที่เขาเฒ่ามาสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
อายุหลายมาเขาก็สิ
อืม
มาเสียหญ้าเขาก็สิมาไถคือเก่าได้อยู่ติ
ครับ
ผมก็เลย เออเขาก็เลย เลยปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนแนวความคิด
ครับ
หาต้นไม้ต้นนี้มาปลูกที่แรกก็ปลูกจากต้นเดียวสองต้นแต่มาเอามันก็เริ่มดูดีขึ้นเขาปลูกต้นไม้
ครับ
มดแดงก็มาได้ครับบัดนี้
โอ้ มีฮอดผลพลอยได้คือมดแดง
แม่งครับมดแดงก็มาเขา
ครับ
ตามแต่ที่จริงแต่กี้เฮาสิกินไข่มดแดงเขาต้องโอ้ยย่างครับย่างไปมองหันมองนี่เออเดี๋ยวนี้สบายครับ
อ๋อ สบายแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้สบายเลยอยากกินอยากกินไข่มดแดงเนี่ยแย่เลยครับ
อืมครับ ครับ
แย่ของของนะ
อืม ครับ
ว่าต้นไม้มันเต็มอยู่เนาะ
ครับจากพื้นที่ที่แรกนี่จักไร่ครับพื้นที่ทั้งหมดสิบสองไร่
สิบสองไรครับ ครับผม
แล้วก็มาแบ่ง
แบ่ง
มาปลูก
แมนครับมาปลูกมะขามเทศ
ครับ
มาปลูกหญ้า
ครับ
มาเป็นสา
ครับ
มาเฮ็ด ปรับพื้นที่เฮ็ดเฮ็ดนา
ครับ ถึงนา
เฮ็ดนากับไรหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวปลูกข้าวเจ้า
ถึง ครับ
ไว้ถ้ากิน
แล้วก็เฮ็ดสวน สวนมันนำ
แม่นครับเฮ็ดสวนมัน
นะครับ
สวนอ้อย
สวนอ้อย
ปลูกบักแตงน้ำ
อ๋อแตงโมนำเนาะ
แตงโมน้ำครับผม
ครับอืมเฮ็ดสวนเกษตรนี่ครับมามาโดนปานใดหรอครับปรับเปลี่ยนมาโดนไป
ก็พร้อมๆกับไปปลูกผักหวานนะครับประมาณสิบเอ็ดปีนี่แหละ
สิบเอ็ดปีเนาะ
ครับพร้อมพร้อมกันเลย
ตอนตอนนี้ผลผลิตก็เห็นหลากหลายมีความหลากหลายเนาะครับเนาะ
งานครับหลากหลาย
ครับอืม ครับเป็นจังใดครับหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดแนวนี้ครับ
กับมีของความสุขก็
ครับ
ก็ได้ก็ได้เหลียวเบิ้งล่ะ
ครับ
ได้อยู่ได้กินถ้าอยากกินบักม่วงก็ต้องไปหาของกับเจ้า เดี๋ยวนี้เขาก็เออมีมีของเฮามีต้นบักม่วงของเฮามีมาลุ่มเฮาก็จะได้กิน
ครับ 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 อ๋อบักเขียบบักหยังก็มี
อืม งานครับบักเกียบบักหยังก็มี
อ๋อครับ
มีหมดซุแนว
อืม เห็นว่าเลี้ยงสัตว์นำเนาะ
งานครับ
ครับเลี้ยงเลี้ยงงัวบ่ครับหรือจั่งใด
เลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเพื่อเอื้อกับการเกษตรเนี่ยครับ
ครับ
เอื้อยังไงก็คือเฮาได้ได้มูลของมันน่ะล่ะได้ขี่มัน
ครับ
มาใส่ให้ใส่หน้าเฮา
ครับ
ก็กับหญ้าครับหญ้าที่อยู่น้ำสวนผักหวานอยู่น้ำบริเวณเนี่ยครับ
อืม ครับ
เฮาสามารถ ตัดให้มันกินได้ได้กี่เพราะท่านมี บ่ท่านมีงัวเลี้ยง
ครับ
ซื้อน้ำมันตัดหญ้าทิ้งไปซื้อครับ ไม่มีประโยชน์
อืมครับ
ก็เลยว่าเอ้า เฮาก็ซื้องัวมาเลี้ยงจักโตไม่อย่างย้าย
ครับ
ก็เลยได้มามันก็ออกแม่แพร่ลูกออกลูกมามันก็เพิ่มหลายขึ้นครับ
ครับ
ก็พอได้เสริมกันไปครับ
คือ ครับ
ไม่ได้หลายดอก
ครับคือคืออยู่นี่เราเน้นเฮ็ดเกษตรปลอดสารเนาะ
งานครับ
อ๋อก็
ปลอดสารผมผม
ก็คือใช้มูลของเขาในการบำรุงพืช
ครับผม
อ๋อ ก็มีผลผลิตหลากหลายไว้ปลูกไว้เน้นกินเนาะ
แม่นครับปลูกปลูกอยู่ปลูกกินนั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็ขาย ขาย ขายบ่แพง
ครับ
เขาก็ขาย
เหลือกินกับ
ให้ชาวบ้านเขากินเนาะ
อ๋อเหลือกินกับขายเนาะ
เขาก็ ครับผม
ครับเสริมกันไปเนาะครับเนาะ
เสริมกันไปได้
ครับอืม
สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อย
ครับ